ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Linear Regression แบบง่ายๆ โดยการใช้ Trading View นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูพื้นฐานกันก่อน อันนี้ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่า bullish flag ราคาขึ้น ขึ้น ขึ้น แล้วก็เกิดการพักตัวยาวๆ แบบเนี้ย คนจะนึกว่ามันลง จริงๆ ยังไม่ลงนะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นไปได้ มันจะเกิดขาขึ้นรอบถัดไป เราเรียกมันว่า bullish flag ผมยกตัวอย่างให้ดูอย่าง Bitcoin เห็นไหมครับ Bitcoin ดูเนี่ยเห็นไหมเป็นขาขึ้น ขาขึ้น ขาขึ้น อันนี้เป็นกรอบพักตัวเฉียงลงรูปธงแบบเนี้ยเขาเรียก bullish flag ทีนี้เราจะมาดูยังไง เราจะตี linear regression เราก็กดแบบนี้ครับ ผมให้ดูตรงนี้นะ อันนี้ใน Trading View แล้วเข้ามาที่ regression สิบ หาจุดสูงสุด หาจุดต่ำสุดแบบนี้เราจะได้แบบนี้ขึ้นมา linear regression แล้วเราจะรู้กรอบการวิ่งของมัน รู้แนวรับของมัน รู้แนวต้านของมัน ลองไปทำดูใช้ได้กับหุ้นทุกตัวนะครับ